โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คาสามเป็นอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Super Novice นั่นเองนะฮะ ก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับ มาลองไอเทมอีกนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น ในคลิปที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าอ่ามันทำเป็นของ Ring of Unknown เนาะ Ring of Unknown Hero ของ Super Novice ไปนะครับผม อ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็มาลองอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ของสวมใส่ตามเดิมนะครับ เป็นเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว เป็นตัวนี้นะครับผม นั่นก็คือ Perfect Size Shadow Weapon นั่นเองนะครับ ก็เป็น Shadow ในส่วนถุงมือนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ใส่เป็นแบบอ่า Super Power เนาะ Super Power Shadow นะครับของอาชีพ Super Novice นะฮะใส่แบบผมอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเอาไว้เล่นแบบแค่ เอฟ เอ็ม อย่างเดียวไม่ได้อยากเล่นสายปาโลกนะครับ แล้วก็แบบเอ้ยอยากจะ หา Shadow ส่วนมือมาใส่เนาะมาแทนที่อ่า อะไรนะ มือ Super Novice อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็อ่ะลองดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักในส่วนของ Perfect Size Shadow Weapon กันก่อนนะครับ ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็อ่ะ เพิ่ม damage ทางกายภาพแล้วก็เวทมนต์ต่อสู้ทุกขนาดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ทุกๆหนึ่งการตีบวกนะครับ เอ ที เค บวกสามนะครับผม แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้นเจ็ดนะครับ ก็เพิ่ม damage ทางกายภาพแล้วก็เวทมนต์ต่อสู้ทุกขนาดอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าบวกเก้าก็เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ ก็ถ้าใส่คู่กับในส่วนของ Armor นะครับ ก็ Max H เอช พี เอส พี เพิ่มอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ที่ได้ตอนที่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็ถ้าอย่างแบบตีบวกเก้าเนาะ ก็ เอ ที เค ให้มาน่าจะ ยี่สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ไอในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ให้อีกตึ๊บตึ๊บสี่ สี่ ก็เป็น เจ็ด อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า damage มันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน ผมขอ test แบบใส่กับไม่ใส่ละกันเนาะ เพราะว่าถุงมือ Super Novice ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้ซื้อไว้นะ เพราะว่าตอนเล่นจริงก็ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเก้าผมก็ใส่เซตแบบนี้ มามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะ ของสวมใส่ตามเดิม status ตามเดิม อะไรตามเดิมเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแบบไม่ใส่ถุงมือก่อนนะฮะ buff ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปึ๊บ แสนแปด แสนเจ็ด อ่ะ ลงมาแสนหกนิดๆก็มีนะครับ ก็จะอยู่นี้เนาะ ประมาณราวๆแสนหกเกือบแสนเจ็ดแล้วก็แสนแปดเกือบแสนเก้าเนาะ ประมาณนี้ โอเค แล้วเมื่อเราใส่ถุงมือเข้าไปนะครับ ปั๊บ อ่ะ เอ ที เค เพิ่มขึ้นเนาะ เห็นตามเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ถอดก่อน จาก เก้าร้อย นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เพิ่มเป็น เก้าสามเก้า ไอ้แปด จาก แปดเก้าเก้า เนาะ ขึ้นเป็น เก้าสามเก้า นะครับ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะ <coughs> โอเค แล้วก็ลองตีเข้าไปปุ๊บ แสนเก้านะครับ มีแสนแปดครึ่งหนึ่งนะฮะ อ่ะ ขึ้นโดดมาขึ้นมาเป็นสองแสนก็มีนะฮะ อ่ะ เอส พี หมด แป๊บหนึ่ง โอเค ก็ขึ้นมาเป็นสองแสนเนาะ แม็กสูงสุดนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่า เอ้ย damage ขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ก็ถ้าผมแบบมองผ่านๆก็น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ สิบ ประมาณ สิบ นิดๆนะฮะ ของ Final Damage นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับผมจากดันขึ้นมาสูงสุดประมาณเท่าไหร่นะเกือบแสนเก้าใช่ไหมเมื่อกี้นะครับเอาตีว่าแสนเก้าก็ขึ้นมาเป็นสองแสนอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะพอดีว่าเผื่อแบบบางคนแบบเอ้ยไม่รู้จะใส่อ่า shadow แบบไหนดีอะไรยังไงดีนะก็อ่ะถุงมือนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับเผื่อแบบใครใส่แบบผมนะแบบเออเอาเจาะร้อยนะครับผมแล้วก็อ่าเรื่องของแก้ขนาดเนาะแล้วก็ส่วนถุงมือแบบเอ้ยไม่รู้จะใส่อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่ะลองดูเนาะเพราะว่าในส่วนอันนี้มันเป็นไอ้ Patent Base Knife เนาะมันเป็นมีดนะครับผมดังนั้นก็เลยหาวิธีแบบเอ้ยจะเล่นยังไงดีอยู่นะครับผมก็เลยใส่เป็นประดับแก้ขนาดเนาะแล้วก็อ่ะขี้เกียจใส่แบบเจาะหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยใส่เป็นเจาะร้อยไปเลยนะครับผมแล้วก็มือก็ขาดไปว่าเอ้ยจะใส่แบบไหนดีผมก็นั่งคิดสักพักหนึ่งนะแต่พอดีแบบเอ้ยเจอคนที่เขาปล่อยราคาแบบเอ้ยถูกเออไม่ค่อยแรงมากนะผมก็เลยอ่ะลองหามาใช้ดูนะครับผมก็อ่ะตามนี้นะครับก็ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนิดๆนะครับผมโอเคก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือใครเข้ามารู้สึกเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ